ฉนวนความร้อน Miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าสู่รายการเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณช่วง Better Your Home สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของห้องที่มีการใช้เสียงนะครับ ห้องประเภทนี้มีหลายขนาดมากมายเลยนะจะเป็นห้องขนาดเล็กนะฮะห้องขนาดเล็กก็ประเภทห้องดูหนังฟังเพลง home theater ที่บ้านพักอาศัยลักษณะนี้นะฮะจะเป็นห้องที่มีการใช้เสียงนะครับ รวมถึงห้องขนาดใหญ่นะฮะที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือห้องขนาดใหญ่นะครับจะเป็นพวก พวก concert hall หรือจะเป็นพวกโรงละครนะฮะจะเป็นห้องประชุมใหญ่ๆลักษณะนี้ห้องประเภทนี้จำเป็นจะต้องมีการจัดระบบนะมีการที่จะออกแบบเพื่อที่จะกำหนดการใช้เสียงกำหนดฉนวนเสียงที่เข้าไปนะฮะ ทำให้ห้องนี้มีคุณภาพเสียงที่ดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีผู้ที่เชี่ยวชาญอีกแล้วครับท่าน คุณเทพฤทธิ์ปริสุทธิขันธ์นะครับซึ่งเป็นวิศวกรประจำบริษัท Miccell สวัสดีครับคุณเทพฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณเทพฤทธิ์ครับห้องที่มีการใช้เสียงประเภทนี้ประเภทใหญ่ที่ผมคุยแต่ต้นเนี่ยรายการนี้นะฮะ ประเภทนี้มีความสำคัญอย่างไรแล้วจำเป็นไหมที่จะต้องเข้าไปจัดระบบ
ครับผม ห้องขนาดใหญ่ห้องประชุมขนาดใหญ่เนี่ยสำคัญมากเลยในเรื่องของการพูด
ครับ ครับ
ของการใช้เสียงสด
ครับ
ในการใช้งาน ซึ่งทุกค่าตั้งแต่ค่า ที หกสิบ
ครับ
เอส ที ไอ
ครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ครับผม
ค่า ไอ ที หกสิบ ก็คือค่าเสียงหางเสียงที่เป็นเสียงก้องเสียงสะท้อนค่า
ใช่ครับ
เอส ที ไอ ก็คือการจัดเสียงให้มีมีความคมชัดชัดเจนครับ
ความชัดเจนใช่ครับ ครับผม ซึ่งทั้งหมดเนี่ย ห้องขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะ ในการออกแบบเขาจะคำนึงถึง specular reflection
ครับ
แล้วก็ diffuse reflection
ครับผม
ทั้งสองตัวเป็นตัวหลักในการแก้ปัญหา
อือฮึ
ครับผม
ครับตัวแล้วตัวตัวที่เป็นตัว ซับเสียงสำคัญไหม
ในสำหรับอาคารขนาดใหญ่นะครับยังไม่จำเป็นมาก
ยังไม่จำเป็นใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช้ในส่วนของการคำนวณเสียงก้องเสียงสะท้อนซะมากกว่า
ใช่ครับผม
ครับผม ในส่วนของอาคารขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วเสียงที่ก้องเนี่ยเกิดจาก วัสดุประเภทไหนแล้วก็ส่วนไหนบ้าง
ส่วนใหญ่จะเกิดจากผิวปูน
ครับ
ห้องประชุมส่วนใหญ่ที่ออกแบบในประเทศไทยทั้งหมดครับ
ครับผม
จะเป็นปูนซะส่วนใหญ่
ครับ
ผิวจะแข็ง
ครับ
เรียบ
ครับ
ทำให้การสะท้อนเนี่ยออกมาเป็นอย่างที่ผมพูดว่าคือ specular
ครับ
ออกมาสะท้อนเท่าไหร่
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง specular นี่คือ
เป็นการสะท้อนของเสียงที่สะท้อนเข้าไปเท่าไหร่สะท้อนออกมาเท่านั้น
ครับ ผมต้องขออนุญาตแปลนิดนึงนะเพราะว่าบางทีท่านผู้ชมจะได้เข้าใจนะเพราะว่าตอนนี้ต้องต้องต้องเรียนท่านผู้ชมว่าเป็นศัพท์ทางช่างนะบางครั้งเราต้องทับศัพท์
ครับผม
นะฮะโอเคครับก็คือตัวนี้เป็นการสะท้อนใช่ไหมเอ่ออย่างผมเคยเห็นประเภท hall นะฮะ hall ใหญ่ๆที่จัดแสดงคอนเสิร์ตบางที่เนี่ยก็ทำเป็นหลังคาเป็นหลังคาโค้งๆหลังคาเหล็ก
ครับผม
ตัวนี้มีผลมากไหมหลังคา metal sheet อย่างเงี้ย
มีผลมากครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นถ้าสมมติเป็นหลังคาโค้ง
ครับ
โค้งคว่ำเป็นระฆังคว่ำเนี่ย
ครับ
ปัญหาของมันก็คือถ้าถ้าโฟกัสของโค้งเนี่ย
ครับ
มันอยู่ณตำแหน่งที่หูเราอยู่
อืม
มันจะเกิดการก้องสะท้อนไปมามาก
ครับ อืม
ในการออกแบบตัวนี้ต้องคำนึงถึงจุดโฟกัสของมันด้วย
ครับ มีมีมีจุดโฟกัสตรงนั้นด้วยใช่ไหมทางทางคุณเทพฤทธิ์นี่มีทีมงาน
ใช่ครับผม ครับผม
ที่จะรับเข้าไปออกแบบได้สมบูรณ์แบบเลยป่ะตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยไหม
ทางทีมงานเราออกแบบ
ทางทีมงานเนี่ย
ห้องได้
ครับ
แต่ไม่สามารถออกแบบเครื่องเสียงได้นะครับ
ครับผม
แต่สามารถออกแบบโครงสร้างทางสถาปัตย์ได้
ครับผมเอ่อเครื่องเสียงเนี่ยมันมีทั้งทั้งสด กับเครื่องเสียงประเภทสเตอร์
ครับ ครับผม
คือแบบสเตอร์ก็คือว่าเป็นเครื่องเสียงที่เปิดจากจากเครื่องเครื่องเครื่องเสียงสดอย่างดนตรีเล่นคอนเสิร์ตสดอย่างเงี้ย ต่างกันไหม
ต่างกันครับ
ต่างกันแล้ววิธีการจัด ให้ให้ให้มีให้ห้องมีความคมชัดของเสียงนะฮะหรือว่าการจะผลิตห้องประเภทเนี้ย มีปัจจัยอะไรบ้างที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง
คือห้องที่เป็นประเภทเล่นเสียงสด
ครับ
พวกคอนเสิร์ตฮอลล์หรือโรงละครที่มีการร้องเพลงสดเนี่ย
ครับ ครับ
เขาต้องการเสียงของคนจริงๆ
ครับ
เสียงของเครื่องดนตรีจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา absorb มัน
อืม
เสียงพวกนี้ก็จะหายไป
ครับ
พวกหางเสียงก็จะหายไปเพราะฉะนั้น ในการออกแบบห้องประเภทเนี่ยเขาถึงได้คำนึงถึง specular
ครับ
แล้วก็ diffuse
อืม
เขาใช้การ diffuse เข้ามาในการเกลี่ยเสียงเพื่อให้เสียงเนี่ยนุ่มนวล
ครับผม เอ่อผมว่าอันนี้หลักการนี้ผมก็พอที่จะรู้บ้างเพราะว่าอย่างการแสดงคอนเสิร์ตก็ดีการแสดงละครก็ดีนะฮะหรือคอนเสิร์ตใหญ่ๆเนี่ย เขาบอกตัวคนเราเนี่ยก็คือเป็นตัว absorb
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นโต๊ะเก้าอี้อะไรต่ออะไรพวกนี้เวลาคนเข้าไปนั่งเต็มพื้นที่เนี่ยมันก็สามารถ absorb อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจำเป็นน่าจะเป็นตัว
ใช่ครับ
diffuser
ครับผม
diffuser คือเสียงสะท้อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับครับเอ่อทีนี้การออกแบบตัวนี้หลักของการออกแบบก็คือจำเป็นจะต้องใช้ diffuser เข้ามาเป็นหลักใหญ่
ใช่
ใช่ไหมฮะเพื่อให้สะท้อนเสียงครับเอ่อแล้วในส่วนของฉนวน Miccell ฉนวนเสียง Mixsound เนี่ยนะฮะที่คุณเทพฤทธิ์ดูแลอยู่เนี่ยตัวนี้สามารถที่จะเข้ามาช่วยปัญหาตรงนี้ในส่วนไหนได้บ้างเช่นหลังคาฝ้าเพดานตรงไหนส่วนไหนได้บ้าง
ใช้ได้ทั้งหมดทั้งอาคารเลยนะครับ
ครับ
ในส่วนของ เอ คิว
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของ Mixsound ที่เป็น เอ คิว
ครับ
เอ คิว Series จะเป็นลูกเต๋า
ครับ
ซึ่งมี ความต่างระดับของ ผิวหน้า
ครับ
มีการเปิดผิวหน้าให้เป็น Open Cell
อือฮึ
ตัวนี้จะช่วยในการ Diffuse ทั้งหมดเลยครับ
ครับ ตัวนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็จะมีหลายๆตัวผสมผสานกัน
ใช่ครับ
ครับผมนะครับรายละเอียดยังมีอีกมากนะครับสำหรับในการออกแบบห้องขนาดใหญ่นะเพราะว่าวันนี้คุณเทพฤทธิ์มาพูดถึงพื้นฐานขั้นต้นนะครับสำหรับการออกแบบห้องขนาดใหญ่เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเพราะว่าเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการแสดงดนตรีสด
ใช่ครับ
ลงละครเล่นสดๆนะเพราะนั้นเสียงที่ออกมาเนี่ยเขาต้องการเสียงจริงนะเพราะนั้นฉนวนที่ฉนวนเสียงที่เข้ามาช่วยในการดูดซับเสียงในการทำให้เสียงก้องเสียงสะท้อนตัวเนี้ยสำคัญและจำเป็นมากๆครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับคุณเทพฤทธิ์ก็ได้ให้มาได้มาให้ ข้อมูลเกี่ยวกับการ ออกแบบห้องที่เป็นห้องฟังมีห้องที่ต้องใช้เสียงขนาดใหญ่นะฮะจะคุยนานๆผมชักเริ่มเพี้ยนแล้วนะห้องที่ต้องใช้เสียงขนาดใหญ่นะฮะครับก็เวลาเราหมดลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท มิคเซล จำกัดโทร ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ ถึงหนึ่ง